ผักอีตู่ป่งงามๆ โอ้ย หาแนวแกงหาแนวอ่อมจ้าบัดนี้ สวัสดีนะจ๊ะ มื้อนี้สิพาเฮ็ดแกงผักขี้เหล็กจ้า แกงผักขี้เหล็กใส่หนัง ผักขี้เหล็กก็อยู่ในหมู่บ้านนี่ล่ะ ป่งอัวรั่วอยู่ ได้หนัง ตาแซ่บบ่ หนังตาแซ่บ มาสิมาพาเฮ็ดแกงผักขี้เหล็กใส่หนัง มีผักขี้เหล็ก มีหนัง เครื่องใส่กะพริกหลอ ได้พริกหลอมาแต่ภาคใต้ บ่ทันได้เบิดอยู่ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง ขาดบ่ได้บักแข้ง ผักอันนี้เฮากะ ผักอีตู่ไปเก็บมา ปลูกเอง งามงาม ปลูกอูหลูอยู่จ้ะ ฝนตกใส่ มันก็เลยงาม ใส่ผักข่า ใส่ผักอีตู่ ใส่ผักชีลาว อ่อมผักขี้เหล็ก หรือว่าแกงผักขี้เหล็กแล้วจ้ะเนาะ มา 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 มาลงมือทำกันเลย มาเฮ็ดไปพร้อมๆกันเด้อจ้ะเด้อ รัตติ้ มาทำไปพร้อมๆกันเลย น้ำยานาง เรียบร้อย รัตติ้ก็สิใส่ผักขี้เหล็ก เอื้อยต้มไว้ถ่า เอื้อยไปเก็บมาแล้วเอื้อยก็ต้มไว้ถ่า ใส่ไปเลยนะจ๊ะ บ่ทันได้ตั้งไฟนะจ๊ะเด้อ ใส่ไปก่อน หาหม่องตั้งกัน เฮ็ดไปนำกันเด้อจ้ะเด้อ รัตติ้ก็สิบอกว่าใส่หยังแหน่เนาะจ้ะเนาะ ใส่ตะไคร้ ข่า ใส่ไปพร้อมกันเลยเด้อจ้ะเด้อ พริกหลอแหน่ พริกหลอ ใบมะกรูด ใส่ไปพร้อมกัน อันหอมแดง รัตติ้ก็สิทุบๆใส่แล้วจ้ะ ทุบๆหรือว่าบุบๆใส่แล้วจ้ะ คือยังต้มยำนะจ๊ะเนาะ ทำไปคุยไปด้วยกันจ้ะ สิได้บ่เหงา นึ่งข้าวเหนียวแล้วแล้ว ยายนึ่งข้าวเหนียวไว้แล้วแล้วจ้ะ เดี๋ยวแต่รัตติ้สิแกงผักขี้เหล็กสู่เอื้อยกินล่ะ ผักอีตู่งามงาม ก็เลยหาแนวอ่อม คิดได้ มีหนังมีผักขี้เหล็กเนาะจ้ะเนาะ มีหนังมีขี้เหล็ก หั่นหนังใส่เลยจ้ะเด้อ มักตอนน้อยตอนใหญ่หั่นใส่เลยจ้ะ แต่รัตติ้ก็สิบ่เอาตอนใหญ่ปานใดดอก ใส่ตอนพอดีพอดี ตอนส่ำนี้นะจ๊ะเนาะ พอดีเนาะ หนังล้างเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ล้างเสร็จสรรพเรียบร้อย ใส่ไปได้เลย อ่อมผักขี้เหล็กใส่หนังแซ่บเด้อ สิบอกให้ ทำไปด้วยกันเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยว โอเค หั่นหนังใส่ แล้วรัตตี้ก็สิตำบักแข้งใส่เลยจ้ะเด้อ ไป เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งวิธีแกงนะจ๊ะเนาะ มาจ้า บัดนี้เฮามาแกง ตำบักแข้งใส่แล้ว ตีใส่บักเขือ ใส่บักเขือม่วงนำเด้อจ้ะเด้อ สิไปกินกับปลาแดกบอง ข้าวเหนียวก็นึ่งแล้ว ใส่หนัง ใส่ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง คนใส่กัน ตั้งไฟ เรามาปรุงเครื่องกันเลยจ้า บ่ต้องถ่าหม้อเดือด ปรุงเครื่องเลยนะจ๊ะเด้อ ใส่ไป น้ำปูน้ำปลา บอก ปรุงอย่าเค็ม ว่าซั่น ปรุงอย่าเค็ม แต่ขาดไม่ได้ เฮ็ดกับข้าวรัตตี้มักติดเกลือเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าใส่พอแบบว่าเป็นกะแล่มกะแล่มจังซี้นะ แม่พาเฮ็ดแนวกิน แม่พาเฮ็ดแนวกิน เฮ็ดแนวกินต้องบ่ขาดเกลือเด้อจ้ะเด้อ ใส่ชูรสสัก 1 ช้อนชา ขาดบ่ได้ก็คือ แกงผักขี้เหล็ก อ่อมผักขี้เหล็ก อ่อมปู อ่อมปลา ปลาร้า ใส่พอนัว พอแซ่บ ส่ำนี้แหละจ้ะ แกงผักขี้เหล็กบ่มีหยังหลาย นัว มันก็สินัวใส่กันเองจ้ะ แถมจักหน่อย แซ่บแล้ว <laughs> มาหาแต่ใส่หยังหลายเลยจ้ะ คนให้เข้ากัน ถ้าหม้อเดือดบัดนี้จ้ะ หม้อเดือด ถ้าให้หม้อเดือดจัก 10 นาที 15 นาที 10 นาทีก็พอแล้วเนาะ ถ้าหม้อเดือดจ้ะ หม้อเฮาก็ฟดลั่วๆแล้วจ้ะ ตั้งไว้ 10 กว่านาทีพุ้นละ ฟดลั่วๆ กะว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากัน ซิมแล้ว แซ่บแล้ว นัวแล้ว ใส่ผักขา ผักชี ผักนางตู่ลงไปจ้ะ อ่อม เป็นว่าอ่อมผักขี้เหล็กเลยเนาะจ้ะเนาะ อ่อมผักขี้เหล็ก ผักหลายๆ อู้ แซ่บ รัตตี้มักผักหลายๆ ใส่อัน ผักขา ผักเว้าม่วน ผักนางตู่ ผักชีลาว ลงไป อัวลัว หอมใส่กันนี่บัดนี้ เป็นอ่อมแล้วเนาะจ้ะเนาะ บ่ใส่น้ำหลาย เขาเอิ้นว่าอ่อมผักขี้เหล็กซะเนาะ บ้านเฮาเนาะ โอ้ย พุ้นล่ะ อัวรัวอยู่จ้ะ ผักยุบก็แล้ว ฟดรัวๆ ผักยุบ ปิดแก๊ส ไปตักเสิร์ฟจ้ะ ไป ไปตักเสิร์ฟกันจ้า มาจ้า มาตักเสิร์ฟกัน อัวรัว แกงผักขี้เหล็กใส่หนัง เฮาก็แล้วแล้ว พร้อมกับปลาแดกบองเนาะจ้ะเนาะ ก็แซ่บบ่ เสร็จแล้วจ้า แกงผักขี้เหล็กใส่หนังของเฮาคุณ แกงผักขี้เหล็กใส่หนัง แกงหนังใส่ผักขี้เหล็ก พอๆ กันจ้า หนังกับผักขี้เหล็กแซ่บเข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับวิดีโอคลิปนี้เนาะ ใครชื่นชอบคลิปวิดีโอของรัตตี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้รัตตี้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้รัตตี้นำเด้อจ้าเด้อ ไปแล้วจ้า ขอบคุณจ้า บ๊ายบายจ้า